ย้อนกลับไปสัปดาห์ก่อนมีคลิปคลิปหนึ่งกลายเป็นไวรัลในโลกทวิตเตอร์ครับ โดยคลิปดังกล่าวเป็นเหตุการณ์ของหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่กำลังซ้อมฟุตบอลกับเพื่อนๆตามปกติ ทว่าจู่ๆมีเสียงใครบางคนเรียกชื่อเขาดังขึ้นข้างสนาม และภาพต่อจากนั้นก็อย่างที่เห็น เจ้าหนูอาชีทิ้งลูกบอลที่ถืออยู่ในมือพร้อมวิ่งสุดชีวิต มากระโดดใส่ริกกี้ลาเวตี้ผู้เป็นพ่อ ก่อนจะร้องไห้ในอ้อมกอดคุณพ่อตรงนั้นเลย ที่อาชีได้มี reaction ชวนยิ้มตามแบบนี้ นั่นเพราะพ่อของเขาเพิ่งกลับจากภารกิจทางทหารในรอบหลายเดือนครับ เมื่อคุณพ่อที่ไม่ได้เจอหน้ากันนาน แอบมาเซอร์ไพรส์ถึงสนามฟุตบอล อาชีก็คงเก็บอาการไม่อยู่ตามประสาเด็ก เขายอมทิ้งทุกอย่างตรงหน้า เพียงเพื่อจะได้วิ่งไปกอดคุณพ่อให้หายคิดถึงซะหน่อย สุดท้ายแม้จะเป็นคลิปสั้นๆไม่กี่วิ แต่ด้วยโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจ ก็เพียงพอให้ผู้คนมากมายกดไลค์ กดแชร์จนปัจจุบันคลิปนี้ มียอดผู้ชมทะลุสามล้านแปดแสนวิวเข้าไปละ คำถามคือแล้วเหตุการณ์ของสองพ่อลูกครอบครัวลาเวตี้ เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูลตรงไหน คำตอบก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนครับ เพราะพวกเขาเป็นเดอะค็อปตัวยงกันทั้งบ้านเลยล่ะ ถ้าสังเกตดีๆในคลิปตอนซ้อมฟุตบอล เจ้าหนูอาชีก็เป็นเด็กเพียงคนเดียวที่ใส่ชุดลิเวอร์พูลไปสนามแบบเต็มยูนิฟอร์มด้วย โดยหลังคลิปดังกล่าวโด่งดังในโลกโซเชียลได้ไม่กี่วัน เหมือนว่าสตีเวนเจอราร์ดจะผ่านมาเห็นเรื่องราวสุดประทับใจนี้เข้า ตำนานของพวกเราก็ไม่รอช้าครับ สตีวีจีเลือกเซอร์ไพรส์อาชีอีกตลบ โดยการ FaceTime มาจากสกอตแลนด์เพื่อพูดคุยกับเจ้าหนูนี่โดยตรง ไม่มีใครรู้ว่าบทสนทนาของพวกเขาในวันนั้นเป็นยังไงบ้าง แต่ที่แน่ๆคือคุณแม่ของอาชีโพสต์ทวิตด้วยความปลื้มใจ ว่าเมื่อสตีเวนเจอราร์ด FaceTime มาหาลูกของคุณ นี่จะเป็นหนึ่งในโมเมนต์ที่ดีที่สุดอย่างแท้จริง นอกจากจะได้ call กับพี่เจิดสุด exclusive แล้ว เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ก่อนสองพ่อลูกลาเวอร์ตี้ยังได้รับเชิญมาพูดคุยกันใน แอล เอฟ ซี ที วี ช่องทางการของสโมสรผ่าน video conference ด้วยครับ โดยหลังถามไถ่นู่นนี่จบ พิธีกรหนุ่มเลือกจะปิดรายการด้วย big surprise เจ้าหนูอาชีอีกครั้ง คราวนี้เป็นคิวของเสื้อซาดิโอมาเน่พร้อมลายเซ็นแบบส่งตรงถึงบ้านกันเลยทีเดียว ทาง แอล เอฟ ซี ที วี บอกว่าพวกเขาลงทุนไปหามาเน่ที่เมลวูดเพื่อให้เจ้าตัวเซ็นชื่อบนเสื้อกับมือเองเลย คือแม้จะเป็นเรื่องราวเล็กๆ แต่นี่ก็ถือเป็นเครื่องพิสูจน์อีกครั้งว่าสโมสรลิเวอร์พูลยังคงให้ความสำคัญกับเดอะค็อปเสมอ ตัดภาพมาที่หนุ่มน้อยอาชีต้องบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาคงเป็นช่วงเวลาที่โอบล้อมเจ้าหนูนี่ไปด้วยความสุขจริงๆครับ ไหนจะได้ใช้เวลาร่วมกับคุณพ่อที่ไม่ได้เจอหน้านานหลายเดือน FaceTime อย่างเป็นกันเองกับเจอราร์ด แถมตบท้ายด้วยเสื้อพร้อมลายเซ็นของมาเน่อีก สำหรับเด็กคนหนึ่งจะมีอะไร happy ending ไปกว่านี้เหรอเนอะ